เรามาพูดถึงช่องทางการสร้างรายได้ เรามีช่องทางการสร้างรายได้ดังต่อไปนี้ครับหนึ่งโบนัสค้าปลีกสองโบนัสส่วนตัวสามโบนัสแนะนำนะครับโบนัสธุรกิจสี่โบนัสบริหารทีมห้านะครับโบนัสลิขสิทธิ์หกโบนัส ผู้บริโภคแล้วก็เจ็ดคลังสินค้าเอาทีละข้อเอาแบบไม่ต้องละเอียดมากไปให้อยากทำ หนึ่งนะครับโบนัสค้าปลีกแน่นอนของเปลี่ยนมือกำไรเกิดขึ้นก็ได้กำไรเกิดขึ้นแต่มันง่ายไปมากกว่านั้นตรงที่ว่าเราสามารถเก็บเงินกับลูกค้าเก็บราคาปลีกกับลูกค้าเอาเงินส่วนต่างเก็บเข้ากระเป๋าเข้าไปคีย์ออเดอร์ในระบบและส่งของออกจากระบบไปให้ลูกค้าปลายทางได้เลย เข้าใจใช่ไหมครับคือเราเข้าไปคีย์ในระบบอะแล้วก็ให้ส่งไปที่ปลายทางลูกค้าได้เลยแล้วก็เก็บกำไรส่วนต่างไว้แล้วก็เอาต้นทุนมาซื้อแล้วก็ให้ส่งไปให้ลูกค้าได้เลยต่อมาคือโบนัสส่วนตัวโบนัสส่วนตัวคือ cashback ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีแพ็กเกจ S M L แล้วก็ วี ไอ พี ถ้าเราซื้อครบแพ็กเกจเมื่อไหร่เขาจะมี cashback กลับคืนไปให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เกิดขึ้นอย่างเช่นสมมุติซื้อครบ S หนึ่งร้อย พี วี หนึ่งร้อย พี วี ได้คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบบาท ได้คืน ยี่สิบบาท ซื้อ Uni Detox ห้าร้อยห้าสิบ ได้ หนึ่งร้อย พี วี ได้เงินคืนกลับไป ยี่สิบบาท เหมือนกับได้ซื้อของอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ บาท ห้าร้อยสามสิบ บาท เอาไปขาย เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้คือราคาปลีกได้เพิ่มด้วยนะครับ อันนี้คือโบนัสส่วนตัว ต่อมาคือโบนัสแนะนำธุรกิจนะครับ เราสามารถแนะนำเพื่อนได้แพ็กเกจใดๆ เราก็ได้ cashback เราก็ได้โบนัสกลับคืนมานะครับ แต่แพ็กเกจที่ได้สูงสุดคือแพ็กเกจ วี ไอ พี จะได้ จี หนึ่ง สี่สิบ จี สอง สิบ และ จี สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้บริษัทมีโปรโมชั่น ซื้อ L ปกติเองเนี่ย วี ไอ พี มันจะราคา สามหมื่นแปดพัน L เนี่ยจะราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วแต่สินค้าที่เราเลือก ตอนนี้เราสามารถซื้อ L ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่ได้สิทธิพิเศษเท่า วี ไอ พี เราสามารถได้ จี หนึ่ง นะครับ ค่าแนะนำ จี หนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี สอง สิบเปอร์เซ็นต์ และ จี สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันสำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะคำนวณเงินให้ฟัง แต่ตอนนี้ให้รู้แบบว่าเฮ้ยตอนนี้บริษัทเองเนี่ยเป็นโอกาสที่เราสามารถซื้อ L แล้วอัปเกรดเป็น วี ไอ พี ได้เลย นะครับผมได้สิทธิเท่า วี ไอ พี แล้วอีกอันนึงคือโบนัสบริหารทีม โบนัสบริหารทีมให้เมื่อ เมื่อมีทีม ถ้าไม่มีทีมได้ไหมข้อนี้ ไม่ได้ต้องมีทีมโบนัสบริหารทีมคือบริหารซ้ายขวาได้ balance นะครับ balance ทีนี้โบนัสบริหารทีมเนี่ยถ้าเป็น S นะครับจะได้โบนัสบริหารทีมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ M เป็นเปิดแพ็กเกจ M นะครับจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิด L จะได้ สี่สิบห้า เปิด วี ไอ พี จะได้ ห้าสิบ แต่ตอนนี้ซื้อ L ได้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจใช่ไหมครับซึ่ง L ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยเรามีเพดานรายได้รายเดือนนะไม่ใช่รายวันนะรายเดือนนะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทสูงสุดบริษัทอื่นเนี่ยจะให้เพดานรายได้เป็นรายวันรายวันนะ cap รายวันตอนนี้เราไม่มี cap รายวันเราปลด cap รายวันทิ้ง และเราจ่ายให้นักธุรกิจตั้งแต่ พี วี แรกที่เกิดขึ้น นั่นหมายถึงถ้าข้างหนึ่งมีหนึ่ง พี วี ข้างหนึ่งมีหนึ่ง พี วี เราจ่ายไหม จ่ายเพราะเราไม่มีขั้นต่ำคือเราจ่ายทุก พี วี ที่เกิดขึ้นให้เลยนะครับโดยถ้าเป็น วี ไอ พี เองเนี่ยรายได้สูงสุดอยู่ที่เดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาทมีคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดอันนี้มันเป็นรายเดือนอะถ้าวันหนึ่งพี่ทำได้หนึ่งล้านสองแสนบาทแล้วพี่ทำไงอะ พี่ทำไงรู้ไหมครับพี่ทำเสร็จแล้วพี่ไปนอนเลยฮะ ไปนอนแล้วสิ้นเดือนตื่นมาค่อยมาทำใหม่อีกล้านสองแสน นะฮะโอเค ต่อมาอีกอันนึงอีกอันนึงคือโบนัสธุรโบนัสลิขสิทธิ์ผมมาเป็นคนชอบโบนัสลิขสิทธิ์มากพี่ทำไมผมถึงชอบเพราะมันต่างจากลิขสิทธิ์ที่อื่น ปกติลิขสิทธิ์ขออนุญาตพูดถึงร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่น ลิขสิทธิ์ของเซเว่นอีเลฟเว่นสมมติว่าเราอยากจะซื้อลิขสิทธิ์ของเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเราจะต้องมีค่าแพ็กเกจสามล้านถึงห้าล้านบาทแล้วแต่แพ็กเกจแพ็กเกจ S M L วี ไอ พี เหมือนเราเลยเซเว่นเหมือนเราเลยนะ S M L วี ไอ พี ถ้าเป็นไซส์ S เองเนี่ยคือห้องหนึ่งสามคูณสามห้องเล็กๆนะครับมีพนักงานหนึ่งคนเปิดมานะครับ อีกอันนึงคือ M M ก็จะไซส์ใหญ่มาหน่อย S M L วี ไอ พี แล้วก็ใหญ่ๆขึ้นไปหน่อยอันนั้นคือเซเว่นราคาตั้งแต่สามล้านจนถึงห้าล้านนะครับแล้วคุณก็ต้องไปเรียนรู้ระบบอะไรของเขาเหมือนกันกับยูนิคอร์นนี่แหละเหมือนกันเลยแต่เขามีค่าลิขสิทธิ์กับคุณตรงที่ว่าถ้าคุณขายได้เท่าไหร่เขาขอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฟังใหม่นะครับถ้าขายได้ หนึ่งแสน บาทเขาขอ สามหมื่นหกพัน เขาไม่สนว่า fixed cost คุณเท่าไหร่เขาดูว่าคุณขายเท่าไหร่เขาขอเท่านั้นนี่คือสัญญาของการเอาเซเว่นไปเปิด แต่ยูนิคอร์นบอกว่าอย่างนี้ ถ้าสมมุติเราขายได้ หนึ่งแสน บาทเขาขอเงินเราไป สามหมื่นหกพัน เราเหลือเงินเท่าไหร่เราเหลือเงิน หกหมื่นสี่พัน ถูกไหมเราเหลือเงิน หกหมื่นสี่พัน แต่ยูนิคอร์นไม่ว่าอย่างนั้นพี่ขายได้ หนึ่งแสน บาทพี่เอาไปเลย หนึ่งแสน บาท เอาไปเลยนะ หนึ่งแสน บาทส่วน upline เนี่ยนะครับอ่าเราเป็นดาวเราเป็น upline แล้ว downline ขายได้ หนึ่งแสน บาทเอาไปเลย หนึ่งแสน บาทส่วนตัวเราเองเนี่ยยูนิคอร์นเป็นคนจ่ายให้เอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้โดยที่ไม่ได้ไปหักเงินกับ upline ไม่ได้ไปหักเงินกับ downline เรามาเข้าใจไหม สรุปกินหัวคิวไหม ไม่ได้กินหัวคิวเพราะ หนึ่งแสน บาทใครจ่าย downline ยูนิคอร์นก็จ่ายถูกไหมครับตัว upline ยูนิคอร์นก็จ่ายให้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยข้อนี้บอกว่าถ้าเราจะได้เงินเยอะ downline ต้องได้เงินเยอะก่อน ถูกไหมครับ รายได้ในธุรกิจเครือข่ายมีสองข้อนะพี่มีสองข้อนะข้อที่หนึ่งคือต้องทำให้ downline เสียเงินเยอะที่สุดเราถึงได้เงิน กับต้องทำให้ downline ได้เงินเยอะที่สุดเราถึงได้เงิน ถ้าเราโฟกัสผิดข้อ โศกนาฏกรรมในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เกิดขึ้นแน่นอน จริงไหมครับ เราก็จะเห็นคนแบบโหมึงเป็นหนี้ล้านกว่าบาทจากธุรกิจนี้ได้ยังไงวะไหนบอกไม่มีต้นทุนไหนบอกไม่มีกำไรโฟกัสผิดข้อไง มันมีข้อเสียเงินกับได้เงินทำไมไม่ไปทำข้อได้เงินนี่ข้อได้เงินถูกไหมครับ ถ้าวันนี้นะเราโฟกัสผิดข้อเกมก็เปลี่ยนเราโฟกัสถูกข้อเกมก็เปลี่ยนเราก็จะเห็นธุรกิจเครือข่ายที่โอ้ทำไมมึงรักกันขนาดนั้นวะเพราะเขาโฟกัสข้อนี้ แล้วมันได้ทุกข้อ ถ้าเขาโฟกัสข้อนี้จะได้ทุกข้อ ฟังผมใหม่นะครับ วันนี้ผมกำลังจะบอกว่าที่ผมคำนวณมาให้ดูฝั่งนี้ผมได้บอกว่า จี หนึ่ง มีห้าคนถ้าเราสามารถชวน จี หนึ่ง มาห้าคนได้เราจะมี จี สอง อยู่ประมาณเราจะมี จี สอง อยู่ยี่สิบห้าคนหนึ่งแปดห้าเนาะหนึ่งแปดห้าจะเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาแค่นี้ช่วยให้คนที่เราชวนมาทั้งหมดเนี่ยได้คนละ หนึ่งหมื่น บาท ช่วยเขาได้คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะ อ่ะถ้าเราช่วยให้เขาได้คนละ หนึ่งหมื่น บาททั้งผังนี้รายได้ที่เกิดขึ้นกับเราคือ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเราแค่ช่วยคนให้ได้เงิน ถ้าเราเอาเขามาแล้วเราไม่ช่วยเขาให้ได้เงินใครมันจะได้เงินพี่เข้าใจไหม มันก็ไม่มีใครได้เงินถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ คุณโดน upline คุณชวนมาเขาชวนมาเพื่อให้คุณได้เงินเพราะเขาจะได้เงินจากคุณไม่ใช่เขาจะได้เงินจากบริษัทเท่าที่คะแนนเขาทำให้คุณคุณเข้าใจใช่ไหม เขาไม่ได้ไปหักเงินคุณมาจ่ายให้เขาแต่บริษัทวัด performance เขาจากการที่เขาช่วยคุณให้ได้เงินก่อนแล้วบริษัทถึงให้แต่การจ่ายของบริษัทจากแผนข้อนี้นะครับเขาจะจ่ายให้กับตำแหน่ง M ขึ้นไป M เนี่ยจะให้ จี หนึ่ง ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือถ้าคุณเปิดแพ็กเกจ M แล้ว downline ได้เงินหนึ่งล้านบาท เราได้เท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนถูกไหมเพราะฉะนั้นถึงคุณจะเปิด M คุณก็ต้องช่วย downline ได้เงินหนึ่งล้านบาทก่อนถึงได้ M เอ้ยถึงได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งแสนบาท เข้าใจใช่ไหมครับ ธุรกิจนี้มันช่วยกันช่วยกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็ม เอ็ม มีรายได้สองทางทางที่หนึ่งคือทำให้ downline เสียเงินเยอะที่สุด upline ก็ได้เงิน ถูกไหม กับทำให้ downline ได้เงินเยอะที่สุด upline ก็ได้เงิน แต่การได้เงินบริษัทเป็นคนจ่ายทั้งสิ้นไม่ได้ไปหักหัวคิวจาก downline มาจ่ายให้โอเคใช่ไหมครับคือเขาชอบบอกว่า เอ็ม เอ็ม กินหัวคิวกินหัวคิวกินหัวคิวอะไรมึงแล้วไม่มีใครได้เงินแล้วใครจะได้เงินเข้าใจใช่ไหมฮะมันต้องมีคนได้เงินก่อนมันถึงมีเงินใน cycle ของธุรกิจนะครับต่อมา L นะครับ L เองเนี่ยก็จะเป็น สิบ สิบ จี หนึ่ง จี สอง นะครับผม วี ไอ พี สิบ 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 จี หนึ่ง จี สอง จี สาม S ไม่ได้ค่าลิขสิทธิ์ แพ็กเกจ S ห้าร้อยห้าสิบ ไม่ได้ลิขสิทธิ์บางคนอ่ะเปิด S ดูก่อนนะเปิด S ดูก่อนเปิด S ดูก่อนรอดูก่อนว่าจะมีรายได้ไหม พี่ผมเล่าให้ฟังเรื่องนี้นะอีคำว่าลองทำก่อนไม่เคยมีใครได้เงินจากการลองทำก่อนเลยนะไม่เคย มันไม่เคยมีคนได้เงินจากการลองทำก่อนมันมีแต่คนได้เงินจากการอยากทำจริงๆอยากทำจริงใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมครับ upline เนี่ย upline ที่เขาชวนเรามาถ้าเขาถามว่าพี่เอาจริงกับธุรกิจไหมถ้าเราว่าเอาไว้ก่อนพี่ว่าเขาสนใจพี่ไหม เขาก็ไม่สนใจนะมึงเอาไว้ก่อนใช่ไหมเออกูก็เอามึงไว้ก่อนเหมือนกันมึงไปแล้วมึงรออยู่นี่นะเดี๋ยวกูไปอื่นก่อน คือเขาอยากสำเร็จเขาถึงชวนเราเข้ามาในธุรกิจแต่ความสำเร็จในเครือข่ายคือเขาต้องช่วยให้เราได้เงิน เขาถึงสำเร็จถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าพี่เอาจริงไหม และถ้าเราบอกว่า ลองดูก่อนคุณจะเป็นคนชั้นสองทันที แต่ถ้าคุณบอกว่าเอาจริงค่ะพี่ดูอยากได้เงินเดือนละหกหมื่นเขาจะยกคุณขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือการทำสปอนเซอร์การวางแผนทำธุรกิจการบริหาร Money Projection การบริหารรายได้ทั้งหมดจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่คุณบอกว่าเอาจริงแล้วค่ะถ้าบอกเอาเล่นๆหนูมาเล่นๆเห็นหนูมาเนี่ยโอ้เห็นวิวมันสวยหนูมาถ่ายรูปเฉยๆเขาก็ไม่สนใจหรอกครับแล้วก็พอทำไปทำมาปุ๊บสิ้นเดือนไหนไม่เห็นมีเงินเลยอ่ะเอ้าอีห่าก็มึงบอกมึงมาทำเล่นๆเข้าใจใช่ไหม ทำเล่นๆน่ะมึงจะให้กูทำยังไงกับมึงอ่ะมึงย้อนแย้งนะเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าต่อมานะครับผมรายได้สูงสุด จะอยู่ที่ตำแหน่งแพลตินัมเท่านั้นแพลตินัมและสูงขึ้นไปนะครับผมรายได้ matching จะอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบ และก็สิบรวมกันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสน่ห์ของเขาอ่ะข้อนี้ผมชอบมากเพราะอะไรไหมเวลาผมขายโปรเจกต์ผมจะขายข้อนี้อย่างเดียวพี่ผมไม่ขายเยอะเลยเวลาเราสปอนเซอร์ให้นักธุรกิจหรือผมสปอนเซอร์ให้ใครที่ชวนผมไปสปอนเซอร์จริงๆใช้บริการผมสปอนเซอร์ได้นะแต่อย่าใช้บ่อยนะ อย่าใช้บ่อยนะคือคือผมมีงานเยอะมากคือพี่เห็นอีวงกลมสี่วงนั้นใช่ไหมที่บอกว่ามีสินค้ามี service มีนั้นน่ะอันนั้นผมทำหมดเลยนะใจเย็นๆนะมันเยอะมากเลยนะไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะคือมันจะแค่หน้าเดียวนะใช้บริการผมสปอนเซอร์ได้ผมจะว่างทุกๆวันจันทร์วันจันทร์นี้เอาผมเข้าห้องไปเลยพี่เอาผมให้ตายเอาให้ตายไปเลยข้างหนึ่งผมว่างแต่เอามาวันอื่นเนี่ยผมไม่ว่างเข้าใจใช่ไหม วันจันทร์เอามาเลยเดี๋ยวผมสปอนเซอร์ให้นะโดยการสปอนเซอร์ผมผมจะชอบมากเลยคือเราเราผมจะชอบถามว่าพี่เคยทำเครือข่ายมาก่อนไหมเขาบอกไม่เคยแล้วพี่พี่ทำไมไม่เคยพี่อยู่มาได้ยังไง พี่เกิดมาได้ยังไงวะทำไมพี่ไม่เคยโดนเพื่อนชวนทำเครือข่ายวะเอาพี่คิดดูธุรกิจเครือข่ายมีเป็นหมื่นบริษัทอะถ้ามึงเป็นคนประเภทไหนวะที่ไม่เคยโดนเพื่อนชวนทำเครือข่ายเลยอะ พี่เข้าใจใช่ไหม พี่คิดพี่ลองคิดดูนะว่า พี่ลองคิดดูว่าถ้าเราไม่เคยโดนเพื่อนชวนทำเครือข่ายกูไปอยู่ไหนมาวะ คือคือเกิดมาหนึ่งชีวิตต้องหนึ่งอย่างที่ต้องเคยโดนนะพี่นะนอกจากทำบัตรประชาชนแล้วเนี่ย คือต้องเคยโดนเพื่อนชวนทำเครือข่ายเพราะถ้าเราไม่เคยโดนเพื่อนชวนทำเครือข่ายแสดงว่าพี่ว่าเราเป็นคนยังไง เราเป็นคนไม่มีเพื่อนนะ นะครับผมก็ถามว่าพี่เคยทำเครือข่ายมาก่อนไหมเขาบอกเขาไม่เคยทำผมบอกอ๋อโอเคไม่ไม่เคยทำหรอกครับแล้วแล้วแล้วพี่พี่ชอบอะไรในเครือข่ายไหมหรือไม่ชอบเพราะเราต้องการจะฟังเขาว่าเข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 ามีมุมมองเกี่ยวกับเครือข่ายพอเขามีมุมมองเกี่ยวกับเครือข่ายเสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับเราจะขายแผนข้อนี้พี่รู้ไหมเครือข่ายมันตรงนี้มันดีตรงที่ว่าถ้าพี่พาพี่มาเองเนี่ย เราต้องช่วยให้พี่มีตังค์ก่อนผมถึงได้แผนข้อนี้เพราะถ้าแผนข้อนี้ไม่จ่ายแผนข้ออื่นก็ไม่ยั่งยืนพี่ผมอยากทำทรงยืนเพราะฉะนั้นคนที่เราชวนมาเขาต้องมีรายได้ เขาต้องมีรายได้แล้ววิธีการจ่ายของเราจ่ายยังไงเนี่ยไอ้เจ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเองเนี่ยเขาจ่ายแบบนี้พี่ ถ้าพี่ทำเงินสมมุติผมบอกว่าผมอ่ะสามารถสร้างรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาท เดือนละหนึ่งล้านบาทเลยนะ แล้วผมจะสอนพี่ให้ได้เดือนหนึ่งล้านบาทเหมือนผมเนี่ยนะเดือนละหนึ่งล้านบาทเหมือนผมเนี่ย ผมขอหนึ่งอย่างได้ไหมถ้าพี่ได้หนึ่งล้านบาทแล้วผมขอยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมขอยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะพี่จะเหลือเงินอยู่แปดแสนผมจะได้เงินมาสองหมื่นพี่ยอมไหมถ้าพี่ไม่ได้ถึงหนึ่งล้านผมไม่เอาสักบาทนะแต่ถ้าได้หนึ่งล้านผมเอา พี่ยอมผมไหม พี่ได้ล้านหนึ่งนะผมขอสองแสนโอเคไหมโอเคแต่ยูนิคอร์นไม่เป็นอย่างนั้นพี่ขนาดผมขอหักหัวคิวพี่พี่ยังยอมเลย ยูนิคอร์นน่ะพี่ทำได้ล้านหนึ่งพี่เอาไปเลยล้านหนึ่งบริษัทจ่ายให้ ส่วนอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของของของผมอ่ะบริษัทจ่ายให้ผมเอง เพราะฉะนั้นพี่มีหน้าที่เดียวคือเอาเงินหนึ่งล้านไปให้ได้หน้าที่ของผมคือ support ให้พี่เอาไปให้ได้ เนี่ยใครบอก เอ็ม โอ เอ็ม กินหัวคิวไม่จริงพี่ไม่จริงเลย เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทั้งองค์กรพี่มีกี่คนพี่ไปนั่งไล่ดูนะว่า diamond เป็นใคร upline เป็นใครยังไงยังไงให้เขาช่วยเป็นระดับชั้นเลยพี่เรามีคนจะช่วยเนี่ยตลอดทีมบริหารก็รอช่วยเครื่องมือก็รอ support เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราสำเร็จได้แน่พี่จบแค่นั้นแหละครับสปอนเซอร์นะครับอ่ะต่อมา Uni Level ผู้ผมชอบแผนข้อนี้เหมือนกัน ชอบหมดทุกอย่าง <laughs> ทำนะครับ <laughs> เปิด L Upgrade วี ไอ พี นะครับวันนี้นะอ่ะโอเค Uni Level เองเนี่ยชอบตรงที่ว่าโตข้างเดียวมันได้เงิน ผมเราลองคิดดูนะสมมุตินะเราเคยอยู่บริษัท เอ็ม เอ็ม ค่ายไหนก็ตาม ค่ายไหนก็ตามนะเขาเป็น binary โตสองข้างได้ตังค์แล้ววันดีคืนดีข้างนี้มันโตมากใครใครอยู่เคยทำ binary มาแล้วโตข้างเดียววะ ข้างนึงมันหมื่นคะแนนแสนคะแนนเลยอะแล้วทำมาหากินอะไรกับแสนคะแนนนั้นไม่ได้อะ แล้วยังไงอะแล้วเราทำอะไรได้อะ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเวลาจะตัด balance จะตัด balance เกิดขึ้นตัดได้ทีละร้อยทีละพันทีละห้าสิบ แล้วก็ตัดไม่ได้แล้วเฉือนไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็กลายเป็นไม่เคยได้เงินไม่เคยได้เงินหนึ่งแสนนาทีเพราะเฉือนมาทีละนิดทีละนิด ไอ้หนึ่งแสนคะแนนก็ไม่เกิดขึ้นแล้วแล้วอาถรรพ์ของ binary มันเป็นอย่างนี้นะสมมุติโตสองข้างเนี่ยโตสองข้างมันจะโตแวบเดียว นะและอีกข้างหนึ่งเนี่ยที่มันโตมากๆเองเนี่ยมันก็จะโตเอาโตเอาโตเอาอีกข้างหนึ่งที่มันแฟบมันก็แฟบเอาแฟบเอา แล้วอีโตข้างหนึ่งเองเนี่ยโอ้โห upline upline ไปอุบล upline ไปอุบล upline upline ไปอุดร upline upline ไปเชียงราย upline ไปเชียงใหม่แล้วเราไป upline เราไม่ไปได้ไหม ไม่ได้แล้วเอาเงินไหนกินอ่ะ โตข้างเดียวไม่ได้ตังค์อ่ะเอาเงินไหนกินอ่ะ นั่นแหละฮะคืออุทาหรณ์ เอ็ม โอ เอ็ม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเอาข้อนั้นมาเป็นอุทาหรณ์ การโตของ binary ที่เขาบอกว่าเก็บรายได้ไปคำนวณรอบถัดไปผมบอกเลยว่าอันนั้นคือแค่ myth myth คือเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นวาทกรรมที่เอาไว้ดึงคนไว้ในองค์กรแต่มันไม่มีอยู่จริงที่เข้าใจไหมมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ถึงพี่จะมีข้างนี้หนึ่งล้านคะแนนอะแล้วพี่จะทำข้างนี้หนึ่งล้านคะแนนเสกมาภายในเดือนเดียวเพื่อตัด balance ให้ได้เงินสองล้านเป็นไปไม่ได้จริงไหม แล้วเวลาตัดก็ตัดได้ทีละเฉือนน่ะทีละพันสองพันสามพันแล้วอีข้างนี้ก็หดหดหดแล้วพอหดหดหดไม่ได้แล้วอีข้างนี้เวลามันโตมากมันก็โตเอาโตเอาโตเอาล้านไปแล้วสองล้านไปแล้วสามล้านไปแล้วสี่ล้านไปแล้วอีข้างนี้ร้อยสองร้อยสามร้อยอันนี้ก็โตโตโตตัดเฉือนเฉือนเฉือนมันโตไม่ทันกันพี่แล้วเราเป็น upline เราก็ต้อง keep cool ป่ะ keep cool ป่ะว่าเออกูก็ยังมีเงินอยู่เอ้ยไปไหนนะ downline เวลาไปกินข้าวก็ต้องทำหน้าใหญ่ใจโตอ่ะเป็น upline เขาอ่ะจะบอกไม่มีเงินก็ไม่ได้เพราะเวลายืนขึ้นมาพูดบนเวทีอ่ะเราก็ต้องบอกว่าเราเป็น upline ระดับสูงรายได้เรามีเท่านั้นเท่านี้เป็นนิทานไปหมดพี่มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้นะเอาเป็นอุทาหรณ์แล้วเราเอามาปรับแผนในธุรกิจของยูนิคอร์นฟังผมให้ดีครับถ้าคุณเปิดแพ็กเกจ S คุณจะได้รายได้สิบสี่ชั้น สิบสี่ชั้นสิบสี่ชั้นนี้ไม่สนว่าจะไปกองอยู่ข้างเดียวจะไปกองอยู่สองข้างหรือจะไปกองกี่ข้างไม่สนไปกองข้างเดียวก็ให้ สิบสี่นะสิบสี่อ่า M เนี่ยให้สิบหก L ให้สิบแปดและ วี ไอ พี ให้ยี่สิบ นะให้ยี่สิบซึ่งให้ยี่สิบเองเนี่ยผมจำลองสถานการณ์ฝั่งนี้มาให้คือหนึ่งแปดสอง ชั้นที่หนึ่งนะครับเราให้ยี่สิบชั้นใช่ไหม วี ไอ พี เอา วี ไอ พี ก่อนนะ วี ไอ พี ให้ยี่สิบชั้นยี่สิบชั้นทั้งหมดประชากรจะมีหนึ่งล้านกว่าคน หนึ่งล้านกว่าคน หากเราแหกประชากรหนึ่งล้านกว่าคนออกจะเป็นข้างละห้าแสนข้างละห้าแสนถูกไหม ถูกไหม ถ้าเป็นข้างละห้าแสนข้างละห้าแสน balance เราก็จ่าย matching เราก็จ่าย uni level เราก็จ่ายสูงถึงสิบสามล้าน โอ้ยโทษทีสามสิบเอ็ดล้านอุ้ยไปให้น้อยเกินแมว นะครับสามสิบเอ็ดล้านใครเป็น วี ไอ พี นะครับรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีเพราะวันที่จำนวนชั้นมันโตไปถึงชั้นที่ยี่สิบเรารอรายได้สามสิบเอ็ดล้านอยู่ นะนะฟังใหม่มันอาจจะดูเวอร์หน่อยเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาใกล้ความจริงเรื่อยๆทีนี้ สามสิบเอ็ดล้านเองเนี่ยเกิดขึ้นจากท่าไหนบ้างข้างละห้าแสนเพราะประชากรจะต้องมีหนึ่งล้านกว่าคนถูกไหมครับข้างละห้าแสนก็ได้หรือมันไปกองข้างเดียวล้านหนึ่งเราก็จ่ายเนี่ยคือโตข้างเดียวได้ตังค์ เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนในห้องนี้ผมเคยถามผมถามแล้วว่าเฮ้ยเราเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนถูกไหมครับเราเคยทำ binary มาด้วยแล้วถ้าวันนี้เราอยากจะเก็บ binary สมมุติเราย้ายค่าย สมมุติเราย้ายค่าย เราเคยโตข้างเดียวใช่ไหมพี่เราก็เอาข้างเดียวของเรามาแหกออกที่ยูนิคอร์น ใช่ไหมถ้าฝั่งนี้เรามีพันคนพันคนทำมาหากินไม่ได้คุยกับคนพันคนฝั่งนี้ทั้งหมดว่าพี่จะไปยูนิคอร์นแล้วอพยพพันคนแหกออกข้างละห้าร้อยได้ทั้ง balance จับคู่ matching roll up uni level ย้ายค่ายไม่ดีตรงไหนถามจริง <laughs> ย้ายค่ายไม่ดีตรงไหนอ่ะผมถามจริงๆนะฮะแต่ว่าหลังจากอยู่ Unicorn แล้วแล้วถ้าเกิดมันเกิดโศกนาฏกรรมหนึ่งคือมันโตข้างเดียวไม่ได้ตังค์ เราก็ยังจ่าย Uni Level ให้ไง เข้าใจใช่ไหมครับแล้ว Unicorn บอกว่าถ้าพี่เนี่ยย้ายไปค่ายอื่น เราไม่ตัดรหัส แต่ขออย่างเดียวอย่าให้มีการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นในองค์กร ไปก็ไปเงียบๆรวยก็รวยเงียบๆอย่ากระโตกโกกกากอย่ากระโชกโคกห้าถ้าได้รายได้ที่นี่เยอะแล้วก็รวยเงียบๆอย่าโพสเงินเยอะเดี๋ยวเพื่อนมายืมตังค์ สองถ้าเกิดจะไปแอบทำค่ายอื่นก็ไปแอบทำเงียบๆไม่มีใครว่าเพราะถ้า downline มันรู้มันจะมาเผาบ้านเอานะ คุณไปเคลียร์กับ downline คุณเองเพราะเราไม่ยุ่งเราไม่ตัดรหัสเราบอกแล้วเข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นค่ายไหนจะตัดเราไม่สนถ้าคุณไปแหกค่ายเก่ามาแหกออกที่ค่ายนี้นะไปเอาค่ายเก่าข้างหนึ่งแล้วมาแหกมันออกที่ค่ายนี้ คุณไปเคลียร์ค่ายเก่าเองเพราะค่ายเราไม่ไม่ตัดรหัสโอเคไหมคุณไปเคลียร์กับที่เดิมเอาเองนะฮะอ่ะทีนี้ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนก่อนที่จะไปไกลวัน